ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับที่สตูลนะครับ ก็เป็นวัน ที่1นะครับ มกราคมนะครับ 2564 นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับหัวข้อนะครับ เกี่ยวกับ กว่าจะได้สมุนไพรมานะครับ แต่ละครั้งนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ คุณเห็นนะครับ เขาลูกนั้นหรือเปล่านะครับ บ้านผมก็เรียกว่าบนขวนนะครับ หรือใครอาจจะเรียกเป็นเขาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสูงลิบลิ่ว และก็มันชันนะครับ กว่าจะขึ้นไป แต่ละครั้งยิ่งฤดูฝนนะครับสมุนไพรหารักษาโรคก็จะค่อยๆยากแล้วก็ขาดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากขึ้น ไปลำบากข้ามน้ำข้ามห้วยนะครับ ฝนก็ตกนะครับ แล้วได้มาแล้วต้อง รักษาด้วยการตากแดดจากธรรมชาติ แล้วก็ฝนก็ตกอีกนะครับ แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่ง ยากลำบากมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้มีใจรักและก็ ไม่ได้คิดที่จะ รักษานะครับ คือว่านะครับต้องคนที่มีใจรักนะครับที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ซึ่งตัวเองจะยากลำบากขนาดไหนนะครับ ต้องอดทนนะครับ เพื่อที่จะรักษา ทั้งที่คนที่รักษาเราก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ด้วยจรรยาบรรณแล้วนะครับ เราก็ต้องรักษาทุกคนนะครับ หลักมนุษยธรรมนะครับ ก็สมุนไพรนะครับทางเลือกในการรักษานะครับ และป้องกันโรคนะครับ ทั้งในรูปแบบของยาผลิตภัณฑ์นะครับ บางคนก็นิยมนะครับ เอาไปทำอาหารเสริมที่เป็นกระแสนิยมของคนทั่วไปในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าจะทานง่ายนะครับ แต่การกล่าวถึงสมุนไพรก็อาจจะคิดว่าเป็นเพียงนะครับ พืชหรือต้นไม้นะครับ ที่มาจากธรรมชาตินะครับ คุณเห็นเขาลูกนู้นหรือยังนะครับ จากธรรมชาติเท่านั้นนะครับทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับ ในการ เลือกที่จะใช้นะครับ ส่วนคนที่ ชอบทำอาหารเสริมก็คือว่าคนที่มีต้นทุนสูงนะครับ ส่วนเรานะครับเป็น คนบ้านๆนะครับ ก็ต้องรักษาไปตามบ้านๆนะครับ ซึ่ง คงไม่มีเงินที่จะไปสร้างโรงงาน แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์แข่งขันกับคนที่ เป็นนายทุนใหญ่นะครับ แต่ด้วยเหตุและผลนะครับ เราอยู่ได้ก็เพราะว่าเราคำนึงถึงหลัก มนุษยธรรมนะครับ ก็คือว่าเราไม่ได้ต้องการแค่อยากขายสมุนไพรขาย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 ไม่สนใจผู้ป่วยไม่ใช่นะครับ เรานะครับหลักของเราคือรักษาให้ผู้ป่วยหายนะครับ ไม่ได้ต้องการแค่ขายสมุนไพรอย่างเดียวนะครับ เงินทองนั้นเป็นแค่ปัจจัยนะครับที่นำมาใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาเลี้ยงครอบครัวใช้จ่ายต่างๆในการขึ้นเขานะครับเพราะว่าการสับสมุนไพรนี้ต้องใช้มีดที่คมเราก็ต้องซื้อมีดใช่ไหมครับ ใช้เงินแล้วเขียงอาจจะหาได้ แต่การเดินทางนะครับ ถามว่าใส่มันรถไปไหมเดินเท้าไปไหมโอเค สมัยแต่ก่อน ที่คุณพ่อผมนะครับ ตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตแล้วเขาก็เดินขึ้นไปนะครับ ผมก็ได้ตามหลังเขาไปนะครับ จนรู้นะครับ ได้สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับ นี่นะครับก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าจะได้ มานะครับ คนที่ เขาไม่เห็นคุณค่านะครับของสมุนไพรนั้นเราก็จะไม่บังคับนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่ามาจากธรรมชาตินะครับ นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ก็สามารถทำความรู้จักเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ เป็นนะครับผลิตนะครับ ผลจากธรรมชาตินะครับ ที่ได้จากอาจจะเป็นพืชสัตว์นะครับจุลชีพหรือแร่ที่ใช้ผสมนะครับปรุงหรือแปรสภาพเป็นผลิตภัณฑ์ ก็แล้วแต่สูตรของบรรพบุรุษสูตรของหมอยาหมอบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีโรคเดียวแต่ว่าตัวยาอาจจะมีหลายขนานขนาน A ขนาน 1 2 3 4ก็ว่ากันไปนะครับ ยาจากสมุนไพรนะครับ และหมายความนะครับรวมถึงยาแผนไทยนะครับ พัฒนาจากสมุนไพรยาเป็นโบราณที่ใช้กับมนุษย์นะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยยานะครับ หรือยาตามนะครับ องค์ความรู้ ทางการแพทย์ทางเลือกนะครับ ตามที่รัฐมนตรีนะครับ โดยคำแนะนำของคณะกรรมการประกาศกำหนดเพื่อการบำบัดรักษาและบรรเทาความเจ็บป่วยนะครับ ของมนุษย์หรือการป้องกันโรคนะครับ ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะครับ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบนะครับ สำคัญที่เป็นหรือแปรสภาพจากสมุนไพรนะครับ ซึ่งพร้อมที่จะนำไปใช้แก่มนุษย์เพื่อให้เกิดผลต่อสุขภาพ หรือทำงานนะครับของร่างกายให้ดีขึ้นหรือให้หายขาดจากโรคภัยต่างๆนะครับ เสริมสร้างโครงสร้างหรือการทำงานนะครับของร่างกายหรือลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค และนอกจากนี้นะครับหากประสงค์ที่จะ เลือกใช้สมุนไพรเพื่อนะครับมุ่งประโยชน์ทางด้านการรักษาต้องอาศัยความรู้ความชำนาญนะครับของผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้านนะครับ ที่สามารถนะครับ มีตำรับยาสมัยก่อนนะครับ เหมือนที่ผมทำอยู่ก็รุ่นสู่รุ่นนะครับ ผมรุ่นที่3แล้วนะครับ วิธีการบริหารยาที่ถูกเหมาะสมนะครับ เฉพาะบุคคลและ โรคอีกด้วยนะครับ ส่วนราคานั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็อายุของผู้ป่วยนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับของผมนี้ ลูกค้านะครับหรือผู้ป่วยนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับ โทรมาแล้วก็ สอบถามก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ก็คือว่า 1 คุณก็บอกมาเลยว่าคุณเป็นอะไร โรคอะไรนะครับ อาการอย่างไร เป็นมานานแค่ไหน แล้วก็เป็นระยะที่เท่าไหร่ แล้วก็เคยรักษาที่ไหนมาบ้าง เคยทานอะไรมา อย่างเช่นสมุนไพร ทานยาหมอโรงพยาบาลอะไร ถ้าไม่หายหรืออายุเท่าไหร่นะครับ อายุก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครแพ้ยาอะไรก็บอกมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นการง่ายต่อการจัดยาตามตำรับของหมอบ้านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หลายคนนะครับที่ทานสมุนไพรของเราแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็หายตามลำดับนะครับ ไม่ได้ทานแก้วเดียวหายเหมือนยาวิเศษเหมือนในหนังนะครับ แต่การทานสมุนไพรของเรานั้นต้องใช้เวลานะครับ ส่วนจะหายนานหรือช้าขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ ถ้าคุณแค่ถามก็ไม่หายนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าไม่ได้ซื้อนะครับ ถามอย่างเดียวนะครับ ถามนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ไม่ซื้อมันก็ไม่หายนะครับ ในขณะที่คุณถามมากแล้วคุณยังไม่ตัดสินใจคนอื่นนะครับ เขาที่เป็น อย่างเช่นระยะสุดท้ายแล้วนะครับ แต่เขาตัดสินใจเขาก็อาจจะหายก่อน ทั้งที่คุณมีอาการแค่เพิ่งเป็นระยะแรกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อย่าเรื่องเยอะอย่าตัดสินใจนานนะครับ เพราะว่า เงินทองนั้นเป็นของนอกกายนะครับ ถ้าไม่ตายก็หาได้ ก็รีบซื้อรีบรักษารีบตัดสินใจนะครับ ไม่ใช่ต้องถาม ส่วนมากแล้วที่พบนะครับที่โทรเข้ามาเดี๋ยวถามถามเมียก่อนเดี๋ยวถามลูกก่อนถามพ่อก่อน เขาไม่ได้มาเป็นเขาไม่ได้มาเจ็บป่วย อย่างเช่นเอายกตัวอย่างคุณเป็นริดสีดวงนะครับโผล่ออกมาแล้วระยะ 2-3 แล้วนั่งก็ไม่ติดแล้วนะครับกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับปวด แล้วอยู่ๆคุณก็โทรมา ปรึกษาหรือว่าคุณ มีคนแนะนำมาเขาหาย คุณก็ยังไม่เชื่ออีก คุณก็ ถามนู่นนี่นั่นแล้วก็ตัดสินใจบอกว่าแพงบ้างอะไรบ้าง แล้วก็คุณบอกว่าเดี๋ยวถามเมียก่อนแต่คุณตัวคุณเองนั้นทรมานเมียของคุณไม่ได้ทนทรมานไม่ได้เจ็บป่วย ถ้าเขาบอกว่าไม่ซื้อไม่รักษาคุณก็ต้องทนเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นหรือคุณไม่ได้คิดที่จะรักษาจริงจังนะผมว่าไอ้ปัญหาที่บอกว่าไม่มีเงินแปลงไปอะไรเงี้ยนะครับผมว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นคือว่าคุณไม่ได้คิดที่จะรักษาคุณไม่อยากหายพูดอย่างนั้นก็ได้เนาะ โอเคส่วนคนที่ไม่มีตังค์จริงๆผมก็โอเคเข้าใจนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับก็ เข้ามานะครับโทรกันเข้ามาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางคือ add LINE ID 0847492667 นะครับอย่าลืมคนที่หายแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับถ้าใครไม่บอกต่อขอให้ไม่หายนะครับพูดเล่นนะครับใครที่หายแล้วก็ฝากบอกต่อเพื่อนฝูงญาติมิตรด้วยนะครับสมุนไพรนี้การันตีเลยว่าจากธรรมชาติ 100% นะครับทำเองกับมือนะครับสนใจนะครับก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็อย่าลืมนะครับ โทรเข้ามาได้นะครับสนใจเรื่องสมุนไพรนะครับนู่นนะครับกว่าจะได้มาเห็นภูเขาลูกนั้นอย่าง นั่นแหละครับมันไม่ได้ง่ายเนาะใครที่ว่าง่ายง่ายเดี๋ยวไปหาไปก็ไม่ว่ากันเนาะก็สูตรใครสูตรมันบางคนก็โทรมาขอ สูตรตำรับนู่นนี่มีอะไรบ้าง มันบอกกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพร รุ่นสู่รุ่นนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ